สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับผม ก็คืออ่า นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ หลังจากที่เราโชว์คลิป Reasonable หรือไม่แน่นะ อาจจะได้ลงคลิปนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงคลิป Reasonable อ่าก็ <coughs> เดี๋ยวบอกว่าสวัสดีปีใหม่อีกรอบนะครับ ก็ ที่มันจะ <laughs> ที่จะมาแถลงในวันนี้ก็คือมีหลายเรื่องนะครับที่ ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่าให้ฟังเลยมันก็เป็นการเห็นแก่ตัวนิดนึงก็ เดี๋ยวบอกว่าขออวยพร ให้อ่า ทุกคนมีความสุข นะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ความสุขแบบว่าที่มีกันอยู่ทุกๆวันนะ ก็บางคนอาจจะมีความสุขทุกวันนะครับผม ก็คือโดยภาพรวมของผมที่บอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ก็คือหมายความว่าทำอะไรก็ขอให้มีความสุขนะครับ แบบ ทำอะไรก็ ถูกใจนะครับ ถูกตาคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับผม ทำอะไรก็ขอให้คนรอบข้างหรือตัวเราเองเนี่ยนะครับผมมีความสุขนะทำอะไรก็ทำให้มีความสุขนั่นแหละนะครับผมขอให้ ถ้าพูดขอให้ร่ำรวยเนี่ยก็เศรษฐกิจแบบนี้ก็ยากนะครับ จริงๆ ก็ขอให้การเงิน มั่นคงมั่งคั่งนะครับผม อ่าร่างกายสุขภาพแข็งแรงรักษาตัวเองด้วยช่วงนี้ก็อย่านอนดึกกันนะครับ เพราะว่าผมนี่อาการเริ่มมาแล้ว นะ นอนดึกก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้อารมณ์เราแปรปรวนนะครับ รักษาสุขภาพอย่างหนึ่งก็คืออย่ากินน้ำตาลเยอะนะครับ น้ำตาลโดยเฉพาะน้ำตาลทรายขาวเนี่ย นะ ก็มันจะไปทำให้เราอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะครับ แล้วก็ ทำให้เราติดนะครับ ติดกว่าสารเสพติดบางชนิดด้วยนะครับ เราติดของหวานแล้วเราจะออกยากมากเลยนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยเป็นคนที่ร่างกายแอนติบอดี เออมัน anti อ่ะ anti ก็คือต่อต้านนะครับผม against anti against อะไรประมาณเนี้ยนะก็มันจะต่อต้านนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยถ้ารับน้ำตาลเยอะๆมันจะมันจะอ้วกนะครับ มันจะอ้วกออกมาเลย มันจะอยากจะอ้วกนั่นแหละนะครับ อ่า ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จในการงานนะครับ หวังสิ่งใดขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับ ก็ นึกสิ่งใดก็ ขอให้อ่าได้สิ่งนั้นตอบแทนมานะครับ ก็อย่าลืม ความพยายามด้วยนะครับผม ถ้าเรามีความพยายามมาก เราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้อดทนด้วยนะครับผม การที่จะทำอะไรก็ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เหมือนกับ หนังมาเวลที่เราเห็นนะครับ สนุกจนถึงทุกวันเนี้ย เห็นป่ะ ก็เพราะ ความพยายามความอดทนการปูเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผม ก็นั่นก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่จะเอามาเปรียบเทียบเลยนะครับ ก็ทำอะไรก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับผมทำอะไรก็อย่าเพิ่งเลือดร้อนกันนะครับ ช่วงนี้ก็อย่าติดเกมกันมากนะครับผมสายตาก็ เอ่อ อันนั้นก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับผมเพราะว่าก็หลายคนเขาก็เตือนกันมาแล้วนะครับ โอเคนั่นแหละนะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะอวยพรให้ทุกคนนะครับ อ่าและทีนี้ผมก็จะเล่า สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตผมบ้างนะครับผมก็เห็นแก่คนอื่นก่อนแล้วก็เห็นแก่ตัวเองนะครับที่ผมจะเล่า นะครับผมก็ช่วงหลังๆผมก็ไม่ค่อยได้ทำ YouTube นะครับก็นานๆอาจจะทำบ้างแต่ช่วงหลังๆมาก็ อืมเน็ตดีนะก็อาจจะแต่ก็ไม่รับประกันเหมือนกันว่าจะ กลับมาทำ บ่อยขึ้นเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่าแบบ วันสองวันลงคลิปอะไรเงี้ยหรืออาจจะลงทุกวันเลยอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ไม่แน่ใจไม่มั่นใจเลยนะครับผม มันพูดไม่ได้จริงๆนะเพราะว่า มันไม่มีอะไรทำมันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนโอ้โหทำ YouTube ก็สนุกนะครับแต่ทุกวันนี้มันไม่มีเพื่อนอะนะก็อาจจะโหลด Roblox มาเล่นนะครับโหลด Roblox มาทำคลิปเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าชอบเหลือเกินนะ <laughs> Roblox เนี่ยแล้วก็ Minecraft มันก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะ ไม่ค่อยอยากเล่นด้วยเท่าไหร่ นะไม่ไม่ค่อยอยากเล่นด้วยจริงๆเพื่อนไม่อยากเล่นเลยไม่อยากเล่นด้วยเลยเพื่อน เกิดอะไรขึ้นไม่รู้มีแต่ไอปอนอยากเล่นด้วย นะ ก็เข้าเนื้อหาหลักกันดีกว่านะครับผมปีใหม่นี้เจออะไรมาบ้างปีเก่าส่งท้ายปีเก่าเอามาดูส่งท้ายปีเก่ากันก่อนนะครับผมส่งท้ายปีเก่าก็ มี สมาชิกในบ้านนะครับตาย หมายถึงหมาน่ะไม่ใช่คนนะหมาหมาตายนะครับไอ้บูบูมันตายนะครับ ก็ตายก่อนปีใหม่ ก็ประมาณสักเดือน อ่าพฤศจิกาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เออพฤศจิกานั่นแหละนะครับ ก็ประมาณต้นเดือนพฤศจิกา อันนี้คือเล่าปัญหาส่วนตัวให้ฟังนะแต่ว่าใครอยากฟังก็ได้ไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็หลังจากนี้นะครับใครไม่อยากฟังก็ขอให้ปิดคลิปไปเลยนะครับ ก็อันนี้คือระบายความในใจนะครับคือมันก็บางเรื่องมันก็อยากจะร้องไห้บางเรื่องมันก็เศร้ามากบางเรื่องมันก็น่ายินดีแต่ส่วนมากมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเป็นเรื่องที่หดหู่ใจคนดูคนฟังคนดูอาจจะรู้สึกเฉยๆมากแต่ว่าสำหรับผมมันรู้สึกแบบพูดมันก็หดหู่นะ ก็หมาตายนะครับ อ่าซึ่งผมก็ไม่ได้ดูแลมัน เพราะว่าวันนั้นถ้าผมคือมันไม่กินข้าวอ่ะถ้าเอานมให้มันกินมันก็กินแล้วมันก็น่าจะไม่ผอมตายอันนั้นคือความผิดของผม ก็อย่างที่สองครับก็ ไม่รู้ว่าทุกคนประสบปัญหานี้ไหมนะครับบางคนนะก็มีรุ่นน้องที่เขาก็ไม่อยากเราเคารพเรานะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้านิดนึงนะครับแต่ว่า น่าเศร้านิดนึงที่มันค่อยๆ เทาะแกะ กินจิตใจของเราไปนะครับผมทำให้เราเสีย อ่า อะไรอะ เสียสุขภาพจิตนะครับ แทะโลมทุกวันทุกวันนะครับ นะ ก็ แต่ก่อนก็หลานผมนะครับที่ชื่อทีนะครับผม ไอทีมันก็ ไม่ค่อยเล่นประทัดนะ ส่วนมากก็เล่นกระเทียมกลัวกระเทียมด้วย นะครับผมกระเทียมแบบแป๊กๆอะไรเนี่ยแป๊กของเล่นเด็ก ของเล่นมีเสียงอะนะครับ นั่นแหละแล้วมีอะไรอีกอ่า ผมก็ที่แรกผมก็คิดว่าจะไม่ไปฉีดวัคซีนนะครับ ไม่อยากไปเลยนะคือ มันภูมิคุ้มกันดีก็จริงนะครับ แต่ว่าผมกังวลเรื่องผลเสียระยะยาว แล้วมันก็มีจริงๆนะ คือไม่ใช่ว่าแบบบางคนมันจะแบบ มันก็มีบางคนแหละที่แพ้วัคซีน และผมก็คือหนึ่งในนั้นน่ะ นะ เอ่อ สุดท้ายก็ไปฉีดจนครบสองเข็มแล้วนะครับ ก็สัญญาว่า สัญญากับตัวเองหรือสาบานหรือยังไงก็มีคนจ้างก็แล้วแต่นะครับ หรือจะทำยังไงก็ช่าง ถ้าให้ผมไปฉีดผมก็ไม่ไปอีกแล้วนะครับ ก็มันแบบ อาการมานะ ช่วงแรกๆก็ ฉีดวัคซีน หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ เจ็บหัวใจด้วยนะ ปวดหัวมากนะครับ มึนหัวแบบ <laughs> สารพัดแหละนะ ก็เหนื่อยด้วยนะครับผม หายใจลำบากด้วยนะ เหมือนจะตายเลยอะ <laughs> นึกว่าจะตายแล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็รอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เกือบไม่ได้ทำ YouTube แล้วนะ นะ ก็ ก็ไม่ได้เรียน ช่วง ช่วงเกือบปีใหม่ ไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนเลยนะครับ ไม่ได้เรียนเลยจริงๆ แล้วก็เล่นเกมกับเพื่อนๆ เขาดาว เขาดาวก่อนวันที่ สามสิบ มีเรื่องที่ทุกข์ใจมากมายเลยนะครับ ก่อน ก่อนที่จะถึง อ่า ปีใหม่ นะ ตั้งแต่วันเกิดคือวันที่ สิบเก้า ธันวาเนี่ย มีแต่เรื่องที่น่าทุกข์ใจมากเลยนะครับ จริงๆนะ รู้สึกเหมือนอายุครบ สิบแปด แล้วมัน มันอะไรไม่รู้ เหมือนชะตา โชคชะตาเล่นตลกยังไม่รู้นะครับ เล่นเกม อาร์ วี ก็แพ้นะครับ คือไม่ใช่ว่าผมเล่นไม่ดีนะ แต่ว่าเพราะเน็ตไม่ดีบ้าง หรือว่าเพื่อนร่วมทีมเล่นแย่บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็อะไรประมาณนี้นะครับ ส่งท้ายปีใหม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวลืม เอ่อ ส่งท้ายปีเก่า เรื่องสุดท้ายก็คือ เรื่องเกมนี่แหละนะครับ Reparable กับ ฮอน นะ ก็กำลังจะปิดตัวลงนั่นเองนะครับ กำลังจะปิดเซิร์ฟเวอร์นะ ส่งท้ายปีใหม่ก็ หลานผมชื่อทีก็ชอบเล่นประทัดซะงั้นนะครับ แล้วก็เราก็ได้สมาชิกใหม่มานะ ผมอยากเรียกมันว่าเวนอมนะครับ อ่า แต่ว่าครอบครัวผมก็ อยากเรียกชื่ออื่นนะ บางทีก็ เรียกอะไรอ่า บาบูนะ ลัง อ่า มีอะไรบ้าง มี อะไรอีก ก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้จำไม่ได้นะครับ สารพัดก็เพิ่งมา เพิ่งเอามาวันนี้เลยนะครับ ก็เมื่อวานไม่ใช่ดิ เมื่อวันอังคาร เอ้ย ไม่ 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 วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม เมื่อวันพุธที่แล้วนะครับ วันพุธที่แล้วก็ ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มสองมานะ นั่นแหละครับ อาการวันนี้ก็ปวดหัวนะครับ ใช้สายตาเยอะไม่ได้เลยนะ ปกติใช้สายตาเยอะ ไม่เป็นไร ปกติ แต่ <laughs> แต่มาวันนี้นะครับ โอ้โห แบบ เหมือนมีคนเอามือล้วงเข้าไปในสมองแล้วก็บีบอะ มันแน่นมากอะ มันรู้สึกมันเหมือนมึนสมอง อันนี้กินยาพาราไปแล้วนะ ก็ยังรู้สึกแบบปวดหัวอยู่เลยนะครับ มีอะไรอีกอ่ะ เอ่อ พ่อนะครับ พ่อผมขายไก่ ขายไก่ป่าออกนะครับ ไก่ป่าซึ่งมันมาอยู่บ้านผมนะ มันมาอยู่นานแล้วแหละ เกือบปีแล้วนะครับ ไก่ป่าตัวนี้ตัวเตี้ยๆ ไม่คิดว่ามันจะ อ่า มันจะเซิงไก่แม่ได้นะครับ แต่ว่า ไก่แม่ตัวสูงๆมันก็เซิงได้นะครับ นั่นแหละครับผม ออกแม่แพร่ลูก แถวเนี้ย เต็มบ้านผมเลยนะครับผม ไก่ป่าทั้งนั้นนะครับ ไก่บ้านผมนี่ไก่ป่าทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ ก่อน ก่อนที่จะถึงปีใหม่นะครับ ตุ๊กแกผมก็ได้หายไปนะ แต่จนทุกวันเนี้ยไข่มันก็ยังอยู่นะ เหมือนมันแบบ เหมือนมันล้างรังมันอะ แล้วก็ ไม่เห็นตุ๊กแกสักตัวเลยในบ้านผม มัน มันจะ ไม่ชอบบ้านผมด้วย หรือว่ามันอาจจะเย็นก็ได้บ้านผม แล้วมันก็น่าจะย้ายไปอยู่บ้านอื่น ก็บางทีก็ไม่แน่อาจจะมีคน อ่า แอบมาขโมยไปขายบ้างอะไรเงี้ยครับ มีสารพัดตัวเนี้ย บอกเลย ก็เรื่องทั้งหมดก็ ที่อยากจะพูดก็คือ มีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน กี่นาทีแล้ว โอ้โห สิบนาที เล่าซะยาวเลยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป